ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดศึกษาอาหารสมุนไพร หนึ่ง ซูเสี่ยวหลู่จดจ่ออยู่กับการศึกษาในขณะที่เธอคิดถึงอาหารยาสำหรับซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียน อาหารยาที่ดีสามารถทดแทนอาหารสามมื้อต่อวันได้นอกจากนี้ยังสามารถช่วยบำรุงรักษาร่างกายแล้วมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย อาหารสมุนไพรธรรมดาเป็นเพียงแค่ ยา มันไม่เลวนักแต่ก็ไม่อร่อยอย่างแน่นอน ซูเสี่ยวหลู่มองไปที่อาหารสมุนไพรสีดำในหม้อตุ๋นและพูดอย่างดูถูกเหยียดหยามว่าท่านอาจารย์เจ้ากาอาหารยาของท่านดูน่าเกลียดยิ่งนัก ผลกระทบทางสายตานั้นค่อนข้างไร้เรงไปหน่อยคนที่บอกเธอว่าอาหารสมุนไพรนั้นดีก็คืออาจารย์ของเธอเมื่อซูเสี่ยวหลู่เห็นหมอชราทำอาหารด้วยตัวเอง เธอก็จินตนาการบางอย่างว่ามันจะต้องน่ากินและน่าอร่อยเป็นแน่ แต่เมื่อเธอมองดูโจ๊กสีขาวที่เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีดำร่างกายของซูเสี่ยวหลู่ก็สั่นสะท้าน เธอ ไม่สามารถกินอาหารที่เป็นยานี่ได้จริงๆหมอชราโกรธมากจนกวนช้อนอย่างแรงแล้วกล่าวว่าข้ากำลังสอนเจ้าทำอาหาร ทักษะนี้ไม่สามารถส่งต่อเป็นคำพูดได้ตั้งใจดูให้ดีต่อมาข้าจะเพิ่มเครื่องปรุงรสอาหารสมุนไพรนี้ไม่ได้มีไว้ให้เจ้ากินเสียหน่อย ทำไมเจ้าถึงบ่นสมัยก่อนโจเหิงได้กินอาหารยาของข้ามากมายเขาไม่ได้บอกว่ามันไม่อร่อยเสียหน่อย แม้ว่าเขาจะขมวดคิ้วเล็กน้อยในขณะที่เขากินแต่เขาก็กินมันอยู่ดี ซูเสี่ยวหลู่นึกภาพออกและเห็นอกเห็นใจโจเหิงอย่างเงียบๆเธอไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น อย่าสนใจว่ามันจะอร่อยหรือไม่แค่ดูว่ามันมีคุณสมบัติเป็นยาหรือไม่ก็เพียงพอแล้ว หมอชราทำหน้ายาวและตักช้อนขึ้นไปข้างหน้าซูเสี่ยวหลู่ ลองชิมดูสิ นี่ไม่ใช่การขอร้องแต่นี่เป็นคำสั่ง ซูเสี่ยวหลู่รู้สึกว่าถ้าเธอไม่กินมันหมอชราก็จะตีเธอด้วยความโกรธเป็นแน่ มันมีสีดำแต่หลักๆแล้วมันก็ยังคงเป็นข้าวต้มเธอควรจะหลับตาแล้วกินมัน ซูเสี่ยวหลู่หลับตาลงและกินมัน เมื่อเห็นว่าเธอไม่เต็มใจหมอชราก็ตะคอกเจ้าเด็กตัวเหม็น ใช่ยาถูกต้องแล้ว ปากของซูเสี่ยวหลู่เต็มไปด้วยรสชาติของยาเธอไม่สามารถอธิบายรสชาตินี้ได้จริงๆนี่มีรสชาติของยาและข้าวเป็นอาหารยาอย่างแน่นอน แต่มันก็เป็นความจริงที่ว่ามันมีรสชาติที่แย่มากเธอรู้สึกหดหู่เล็กน้อยอาหารที่เป็นยาสามารถกินได้เช่นนี้จริงหรือ เจ้าคิดอะไรอยู่โจเหิงก็ดูสบายดีไม่ใช่หรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าอาหารที่เป็นยาของข้านั้นประเมินค่ามิได้ เจ้านี่มันเป็นเด็กสาวหน้าเหม็นจริงๆมันดีพอที่เจ้าจะกินแล้ว หมอชราเคาะหัวของซูเสี่ยวหลู่และยกหม้อตุ๋นลง ซูเสี่ยวหลู่ลูบหัวของเธอเธอรู้สึกเจ็บเล็กน้อยดูเหมือนว่าอาจารย์จะโกรธเธอจริงๆทว่าเธอก็คุ้นเคยกับมันแล้วซูเสี่ยวหลู่เดินตามหลังหมอชราและถามว่าอาจารย์ ถ้าพวกเราใช้ซุปไก่หรืออะไรที่ดีในการทำอาหารยาล่ะเจ้ากะ เธอรู้สึกว่าสาเหตุที่อาหารสมุนไพรของหมอชราไม่อร่อยอาจจะเป็นเพราะหลักฐานเป็นเพราะโจ๊กต้มและสมุนไพรบดต่างๆสมุนไพรบางชนิดก็มีสีและทำให้โจ๊กกลายเป็นสีดำแค่มองก็ยากที่จะกลืนแล้ว แต่ถ้าเขาใช้ซุปไก่หรือซุปปลากับสมุนไพรมันอาจจะอร่อยมากขึ้นก็ได้ ผู้เฒ่าหวูวางหม้อตุ๋นแล้วหันไปมองซูเสี่ยวหลู่เขาย่อตัวลงและดึงมือของซูเสี่ยวหลู่สาวน้อยเจ้าไม่เคยทำอาหารมาก่อนใช่หรือไม่ ซูเสี่ยวหลู่ส่ายหัวเธอมีพ่อแม่พี่ชายและพี่สาวอยู่ที่บ้านเธอจะมีโอกาสทำได้อย่างไรอย่างมากที่สุดเธอก็จะช่วยถืออาหารแค่นี้พวกเขาก็กลัวว่าเธอจะทำจานหกเสียด้วยซ้ำการแสดงออกของหมอชรานั้นอ่อนลงเขาพูดว่ามาทำข้าวต้มบำรุงร่างกายให้บุตรสองคนของตระกูลซุนกันเถิด เจ้ามีความสามารถมากมายในด้านการแพทย์การบำบัดด้วยอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษา แต่สิ่งนี้ก็เกี่ยวโยงกับทักษะอื่นมันซับซ้อนเล็กน้อย เจ้ามาลองดูสิ ส่วนใหญ่เขาต้องการดูว่าศิษย์ตัวน้อยของเขาทำอาหารได้ดีหรือไม่บางทีนางอาจจะกู้หน้าอื้อฉาวที่ว่าอาหารยาของหมิงกูนั้นรสชาติเกินจะทนไหว ซูเสี่ยวหลู่ ก็กระตือรือร้นที่จะลองเช่นกันฝีมือการทำอาหารของเธอในชาติที่แล้วก็ไม่เลวและหมอจีนที่เลี้ยงเธอมาก็ชอบกินอาหารที่เธอทำ เธอคิดว่าฝีมือของเธอก็ไม่น่าจะแย่เกินไปนัก แต่ว่าซูเสี่ยวหลู่ก็จำไม่ได้แล้วว่าทักษะการทำอาหารของเธอนั้นดีแค่ไหนในชีวิตที่แล้วความทรงจำเหล่านั้นดูเหมือนจะค่อยๆจางหายไปและเธอก็ไม่ค่อยคิดเกี่ยวกับนี้เรื่องบ่อยนัก เธอได้หลอมรวมเข้ากับสถานที่แห่งนี้อย่างสมบูรณ์และคุ้นเคยกับการเติบโตอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เธอหยิบหม้อดินขึ้นมา จากนั้นก็ล้างข้าวและเตรียมสมุนไพรที่จะบด หมอชรามองดูจากด้านข้าง ซูเสี่ยวหลู่ถือหม้อตุ๋นไปที่เตาขนาดเล็กและเริ่มทำอาหาร หมอชรามองที่เธอและยิ้มไม่เลวไม่เลวข้าจะพักผ่อนสักครู่เสร็จแล้วเจ้าก้อยส่งชามมาให้ข้าชิมก่อนล่ะ สำหรับอาหารที่เป็นยาใครๆก็สามารถกินได้ ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มและพยักหน้าหมอชราเดินออกไปด้วยความโล่งใจเขาต้องส่งหม้อที่น่าขยะแขยงที่เขาทำนี้ไปให้ซุนป๋อเฉิงและลูกชายของเขา ซูเสี่ยวหลู่เฝ้าอยู่หน้าเตาและไม่นานข้าวต้มก็เดือด เธอมองไปที่หม้อตุ๋นและคิดว่าหมอชรากวนมันอย่างไรในตอนนั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะคนมันน้อยลงและไม่ขยับมันในตอนนี้ หลังจากรออีกหนึ่งถ้วยชาซูเสี่ยวหลู่ก็เทสมุนไพรลงไป เธอใช้เวลาไม่นานก็ได้กลิ่นไหม้ ซูเสี่ยวหลู่รีบคนช้อนและข้าวต้มก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง หลังจากนั้นอีกหนึ่งเครื่องอาหารยาก็พร้อมแล้วซูเสี่ยวหลู่ดับเตาและมองไปที่อาหารที่เป็นยาอย่างลังเลอาหารของเธอมีสีเหลืองและดูดีกว่าสีดำอยู่เล็กน้อยแต่ไม่ว่าเธอจะมองอย่างไรเธอก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อย ถ้าเธอเอาสิ่งนี้ไปให้ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนกินพวกเขาจะกินได้หรือไม่ ซูเสี่ยวหลู่หยิบช้อนขึ้นมาและกำลังจะลองชิมดูเธอปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะดูธรรมดาแต่มันอาจจะอร่อยก็เป็นได้ เธอชิมมันก่อนที่จะทันได้กลืนเธอก็รีบพ่นมันออกมา บ้าบ้าทำไมมันถึงชาปากอย่างนี้ ทำไมมันรสชาติเฝื่อนอย่างกับองุ่นเขียวที่ไม่สุกแบบนี้ปากก็ชามันฝาดจนเธอไม่สามารถกินได้แม้แต่ชามเดียว ซูเสี่ยวหลู่ตกอยู่ในความสงสัยในตนเองเธอได้กลิ่นของอาหารที่เป็นยามีสรรพคุณทางยาและยังมีกลิ่นหอมของข้าวทำไมมันถึงไม่อร่อยเมื่อเอามารวมกันล่ะ แล้วน้ำส้มสายชูล่ะลองใส่เกลือเพิ่มขึ้นอีกดีไหม เธอจึงใส่เครื่องปรุงรสลงไปแต่เธอก็ไม่กล้าที่จะกินมันอีกอาหารเป็นยานั้นข้นและมีสีเหลืองมันดูไม่เลวนัก ซูเสี่ยวหลู่ หยิบชามและยกไปให้ท่านอาจารย์ของเธอเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาที่ได้ชิมเป็นคนแรก หมอชรากำลังหลับตาเพื่อพักผ่อนเมื่อซูเสี่ยวหลู่ปลุกเขาเขาก็มองดูมันและตระหนักได้ว่านางนั้นทำออกมาดีกว่าเขาจริงๆเขาจึงตักเข้าปากคำใหญ่โดยไม่มีการเตรียมใจมาล่วงหน้ารสชาติแปลกๆกระจายอยู่ในปากของเขาหมอชราพ่นมันออกมาในทันทีแหวะแหวะ ยายเด็กหน้าเหม็นเจ้าต้องการจะฆ่าอาจารย์ของเจ้าอย่างนั้นหรือนี่มันคืออะไรกัน ซูเสี่ยวหลู่พูดอย่างจริงจังว่าท่านอาจารย์ท่านคิดอย่างไรกับสรรพคุณของมันเจ้ากะ หมอชราสูดลมหายใจเข้าลึกๆทำไมคำเหล่านี้ถึงฟังดูคุ้นเคยเล็กน้อยกันนะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเพิ่งพูดกับเจ้าเด็กหน้าเหม็นนั่นหรือ แม้ว่ารสชาตินี้จะอธิบายยากแต่เขาก็นึกถึงรสชาติที่ค้างอยู่ในปากของเขาได้ก่อนจะขมวดคิ้วสรรพคุณทางยานั้นดีมาก แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับรสชาติ ซูเสี่ยวหลู่อดไม่ได้ที่จะพูดว่าท่านอาจารย์อาหารอันโอชะที่กล่าวในหนังสือเล่มนี้ไม่เป็นความจริงเจ้ากะข้าทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดศึกษาอาหารสมุนไพร สอง เห็นได้ชัดว่าขั้นตอนนั้นถูกต้อง แต่รสชาติในตอนท้ายนั้นก็ไม่สามารถอธิบายได้ ในหนังสือบอกอย่างชัดเจนไว้ว่ามันจะทำให้รู้สึกสดชื่นบำรุงท้องและมีรสชาติที่อร่อย แต่ความจริงแล้วรสชาตินั้นแปลกและกลืนยาก หมอชรามองไปที่ซูเสี่ยวหลู่ที่กำลังสงสัยหนังสือเพศของหมิงกูเหมือนเคยเห็นตนเองตอนยังเด็กเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและกล่าวว่าใช่เจ้าพูดถูกบรรพบุรุษโกหกเรายาก็คือยาจะอร่อยได้อย่างไร ดังนั้นนี่จึงเป็นปัญหาของการสืบทอดตำราแพทย์อย่างแน่นอน อาหารยาที่ง่ายที่สุดคือข้าวต้มสมุนไพรว่ากันว่าเป็นข้าวต้มที่สดชื่นมันมีกลิ่นหอมและเครื่องเคียงก็เรียกความอยากอาหารได้อย่างดี แต่เขากลับทำไม่ได้และลูกศิษย์ที่มีพรสวรรค์ของเขาก็ทำไม่ได้เช่นกันนั่นหมายความว่ามันเป็นความผิดของหนังสือแพทย์ อาจารย์และศิษย์เห็นด้วยโดยปริยายในเรื่องนี้ ซูเสี่ยวหลู่นึกถึงข้าวต้มครึ่งหม้อและถามผู้เฒ่าหวูด้วยใบหน้าเศร้าโศกอาจารย์แล้วอันที่ข้าทำล่ะ เธอทนไม่ได้จริงๆที่จะให้ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนกินสิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้หล่อเลี้ยงร่างกายของพวกเขาทว่ากลับจะทำให้พวกเขาอาเจียนแทน ทว่าสมุนไพรเหล่านั้นล้วนเป็นสมุนไพรชั้นดี แม้ว่าพวกมันจะมีรสชาติแย่มากแต่พวกมันก็ยังมีประโยชน์มากนักน่าเสียดายที่จะต้องโยนทิ้งไปเช่นนั้น หมอชราถอนหายใจและกล่าวว่ามันไม่ดีที่จะต้องทิ้งพวกมันไป ส่งไปให้คนตระกูลซุนกินเพื่อบำรุงร่างกายของพวกเขาเถิด ซูเสี่ยวหลู่เม้มริมฝีปากและพยักหน้า มันไม่ง่ายเลยที่จะทำอาหารยาหมอชราล้มเลิกความคิดที่จะสอนซูเสี่ยวหลู่ถึงวิธีการทำอาหารยาชั่วคราว ซูเสี่ยวหลู่ไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะนี้เนื่องจากเธอทำอาหารยาเองไม่ได้แต่เธอก็สามารถหาสมุนไพรมาตุ๋นกับซุปได้แต่ผลที่ได้ก็ไม่ดีเท่าอาหารยาเฉพาะทาง เนื่องจากเธอทำอาหารเป็นยาไม่ได้หมอชราจึงสอนซูเสี่ยวหลู่ถึงวิธีการนวดจุดแทน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและเป็นเวลาสำหรับการฝังเข็มในตอนเย็น ฮูหยินเหลียนผู้อ่อนโยนดูลังเลนางดูเหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกว่าจะพูดอย่างไรดีแต่เห็นได้ชัดว่านางมีบางอย่างที่อยากจะพูด หลังจากลังเลอยู่นานนางก็แตะหน้าอกแล้วกล่าวว่าเสี่ยวหลู่ป้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยได้หรือไม่ ซูเสี่ยวหลู่พยักหน้าเจ้ากะ ท่านป้าอยากถามอะไรข้าหรือท่านป้าแค่บอกข้ามาเลยเจ้ากะ ซูเสี่ยวหลู่ สามารถเดาได้ว่าน่าจะเกี่ยวกับอาหารยาเป็นแน่ แต่ในฐานะแพทย์อายุน้อยเธอจะทำลายชื่อเสียงของตัวเองได้อย่างไร ดังนั้นเธอจึงกระพริบตาโตที่สวยงามและยิ้มอย่างไร้เดียงสาให้กับฮูหยินเหลียน ฮูหยินเหลียนแตะที่หน้าอกของนางแล้วถามว่าเสี่ยวหลู่ พวกเราต้องกินอาหารยาทุกวันหรือไม่ ในตอนบ่ายฮูหยินเหลียนโชคดีจึงได้กินอาหารยา มันรสชาติยากจะกลืนยิ่งแต่ซุนจือเฉียนบอกว่าท่านหมอเทวดาทำขึ้นเองและดีต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพื่อร่างกายของพวกเขาแล้วพวกเขาต้องทนกับความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพื่อที่จะกินมัน แต่พวกเขาก็กลัวว่าตนเองจะต้องกินมันทุกวัน ซุนป๋อเฉิงและซุนจือเฉียนไม่กล้าถามหมอชราดังนั้นพวกเขาจึงต้องการให้นางถามซูเสี่ยวหลู่แทน ท้ายที่สุดฮูหยินเหลียนนั้นก็เป็นแม่และนางก็สนิทกับซูเสี่ยวหลู่ ดังนั้นจึงง่ายกว่าที่นางจะเอ่ยถาม สำหรับหมอชรานอกจากจะนิสัยดีกับศิษย์ตัวน้อยของเขาแล้วเขาก็ยังคงดุร้ายกับทุกคนในจวนตระกูลซุน ซูเสี่ยวหลู่มองไปที่ฮูหยินเหลียนอย่างจริงจังและส่ายหัวพวกท่านจะไม่ได้กินมันบ่อยๆหรอกเจ้าค่ะ แต่พวกท่านจะได้กินเดือนละครั้ง อาหารยาถึงแม้รสชาติจะไม่อร่อยแต่พวกเขาก็ควรที่จะกินมัน เธอคงต้องคิดหาวิธีเพื่อทำอาหารยาที่รสชาติไม่เลวนักให้ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนได้กินมัน เมื่อฮูหยินเหลียนได้ฟังคำตอบนางก็ทั้งดีใจและหดหู่ใจในเวลาเดียวกัน ไม่มีทางที่พวกนางจะหลอกลวงต่อมรับรสของตนได้แม้จะปิดตาอยู่ก็ตาม ฮูหยินเหลียนยิ้มอย่างขมขื่นได้ข้าเข้าใจแล้ว ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนฟังอย่างเงียบๆสองพี่น้องมองหน้ากันแล้วยิ้มในที่สุดซุนเป่าซานเองก็ยิ้มให้กับฮูหยินเหลียนและกล่าวว่าท่านแม่ไม่เป็นไรข้าไม่กลัวขอรับ ซุนเป่าเชียนยิ้มและกล่าวเสริมอีกว่าข้าก็ไม่กลัวเช่นกัน พวกเขากินยาเม็ดมาสองสามวันแล้วพวกเขากลืนมันแล้วตามด้วยน้ำอุ่นโดยไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย เมื่อเทียบกับยาขมที่พวกเขาเคยดื่มมาก่อนคนทั้งคู่ก็รู้สึกดีขึ้นมาก ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็ต้องกินมันแค่เดือนละครั้งเท่านั้นนี่มันไม่ใช่ปัญหาเลย ฮูหยินเหลียนมองไปที่ซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนและอดไม่ได้ที่จะยิ้มนางลูบหัวเด็กทั้งสอง ซูเสี่ยวหลู่เดินไปอีกด้านหนึ่งหลังจากฝังเข็มแล้วแม้ว่าเธอจะไม่พูดแต่เธอก็จำมันไว้ในใจแล้ว เธอจะต้องศึกษาอย่างหนักเพื่อแก้ปัญหารสชาติของอาหารสมุนไพรอย่างแน่นอน เธอไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยแต่อย่างน้อยมันก็ควรจะมีรสชาติที่ปกติ หรือเมื่อเธอว่างเธอควรจะไปเรียนรู้ทักษะการทำอาหารที่ห้องครัวจวนตระกูลซุนถึงตอนนั้นแม้ว่าเธอจะทำอาหารสมุนไพรที่อร่อยไม่ได้แต่รสชาติของมันก็น่าจะพอใช้ได้แล้ว ดังนั้นเมื่อเธอกลับไปถอนเข็มสำหรับคนทั้งสามออกเธอก็กลับไปที่เรือนเพื่อกินอาหารเย็นกับเฒ่าหวูซูเสี่ยวหลู่จึงพูดกับเฒ่าหวูว่าท่านอาจารย์ข้าตัดสินใจจะเรียนวิธีการทำอาหารเจ้ากะฝีมือของพ่อครัวที่จวนตระกูลซุนนั้นดีมาก ข้าต้องการใช้เวลาครึ่งชั่วยามทุกวันในการเรียนวิธีทำอาหารกับพ่อครัวที่จวนเจ้ากะ หมอชรามองไปที่ซูเสี่ยวหลู่และจิบสุราย่อมได้ตราบใดที่ไม่ทำให้การเรียนวิชาแพทย์ของเจ้าล่าช้า บางทีถ้าเด็กหญิงตัวเล็กๆศึกษามากกว่านี้นางก็อาจจะทำอาหารสมุนไพรแสนอร่อยออกมาก็เป็นได้ ทุกคนมีช่วงเวลาที่ป่วยแม้แต่หมอเทวดาเองก็ยังคงเป็นหวัดเป็นบางครั้งเมื่อพวกเขาป่วยมันก็เป็นเวลาที่เหมาะที่จะกินข้าวต้มแสนอร่อยสักชาม หากเด็กหญิงตัวน้อยได้เรียนรู้บางอย่างจริงๆในฐานะอาจารย์ของนาง เขาก็จะเพลิดเพลินไปกับมันได้ในอนาคต ดังนั้นหากเด็กหญิงตัวเล็กๆต้องการเรียนรู้เขาจะต้องสนับสนุนนาง ด้วยการสนับสนุนจากอาจารย์ของเธอซูเสี่ยวหลู่จึงกินอาหารเย็นด้วยรอยยิ้มหลังจากกินอิ่มแล้วเธอก็ไปเก็บเข็มเงินที่ใช้แล้วตามปกติก่อนจะเข้านอน ที่จวนตระกูลซุนสนับสนุนซูเสี่ยวหลู่เป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าเธอต้องการเข้าครัวเพื่อเรียนทำอาหาร ซุนป๋อเฉิงและซุนจือเฉียนสั่งให้คนในห้องครัวร่วมมือกันอย่างจริงจัง ทั้งพ่อและลูกชายมีความเห็นพ้องต้องกันพวกเขาหวังเพียงว่าซูเสี่ยวหลู่จะเรียนรู้การทำอาหารได้เร็วพอๆกับที่นางเรียนรู้วิชาแพทย์และเชี่ยวชาญการทำอาหารยาโดยเร็วที่สุด วันที่ สิบห้า ธันวาคมเป็นวันที่ครอบครัวของซูซานหลางและครอบครัวของเฉินหูเตรียมเปิดแผงขายผักดงร้านสือโหยวเหวย และในวันนี้ซูเสี่ยวหลู่ไม่จำเป็นต้องฝังเข็มให้กับฮูหยินเหลียนและคนอื่นๆดังนั้นเธอจึงรีบวิ่งไปที่ร้านเล็กๆแต่เช้าและเตรียมที่จะช่วยขายด้วย วันนี้เฉินหูและนางเฉียนก็อยู่ที่นั่นด้วยเฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิวไม่ได้มาพวกนางอยู่ที่บ้านกับเฉินชี โจเหิงก็อยู่ที่บ้านเช่นกัน ซูซานหลางและเฉินหูเริ่มจุดประทัดด้วยกันโดยใช้เสียงของประทัดเพื่อดึงดูดผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา จากนั้นซูซานหลางและเฉินหูก็ตะโกนเสียงดังพร้อมกันว่าทุกท่าน เชิญมาลองชิมผักโดงและกระหล่ำปลีโดงของร้านข้าดูขอรับทั้งอร่อยและราคาไม่แพง ทั้งสองคนตะโกนเสร็จจนใบหน้าแดงก่ำไปหมด กระหล่ำปลีดงแบ่งออกเป็นใบและหัว นอกจากนี้ยังมีกระหล่ำปลีรสเผ็ดอยู่ในกะละมังไม้ที่ปิดด้วยผ้าขาวสะอาดที่มีช่องเล็กๆเพียงช่องเดียวบนโต๊ะด้านหน้ามีจานสามใบสำหรับเอาไว้ชิม ดูเหมือนผู้คนจะมองว่ามันแปลกใหม่แต่เมื่อมองไปที่ผักไร้ค่าก็ไม่มีใครสนใจมาลองกินสักทีมีแต่คนถามว่าผักนี้หนึ่ง ชั่งราคาเท่าใดหรือ ซูซานหลังยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่าไม่แพงเลยขอรับหนึ่งชั่งราคาแปดอิเปะขอรับ แม้ว่าผักจะมีราคาไม่สูงมากนัก แต่เครื่องปรุงก็ไม่ได้ถูกเลย เมื่อผู้คนได้ยินว่าผักและกะหล่ำปลีที่ทุกครอบครัวมีขายในราคาถึงแปดอิเปะพวกเขาก็หมดความสนใจและแยกย้ายกันไปในทันที บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเชิญชวนหนึ่ง พวกเขาสามารถทำเองได้ที่บ้านทำไมพวกเขาถึงจะต้องใช้แปดอิเปะที่นี่ด้วย ฝูงชนหมดความสนใจที่จะลองในทันที เมื่อเห็นดังนั้นเฉินหูกับนางเฉียนต่างก็ดูกังวล ซูซานหลางและนางเจ้าก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเช่นนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าราคาของพวกมันจะสูงเกินไป แต่เมื่อพิจารณาจากต้นทุนแล้วพวกเขาก็จะมีรายได้ต่อปีไม่มากนักหากตั้งราคาต่ำกว่านี้มันจะดีกว่ามากถ้าหากทำนาเพิ่มขึ้นหากเป็นเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมาขายของแล้ว การค้าเป็นเรื่องยากและการเปิดร้านวันแรกก็ทำให้ทั้งสองครอบครัววิตกกังวล ผู้คนต่างมารวมตัวกันเพื่อดูความตื่นเต้นก่อนจะแยกย้ายกันไปพวกเขายังพูดคุยกันเองผักและกะหล่ำปลีต่างก็ไม่มีค่าพวกเขาจะขายแปดอิเปะได้อย่างไรทุกบ้านล้วนทำเองได้ถ้าพวกเขาอยากกิน ก็แค่กลับบ้านแล้วให้พวกผู้หญิงทำให้กินเสียก็สิ้นเรื่องทำไมพวกเขาจะต้องมาที่นี่เพื่อซื้อมันล่ะถึงอร่อยเพียงใดก็กินได้ไม่เยอะอยู่ดี พวกเขาล้วนทำเองได้ที่บ้านมากเท่าที่ต้องการ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครสนใจกะหล่ำปลีโดงและผักโดงที่เตรียมมาอย่างดีครอบครัวของซูซานหลางและครอบครัวของเฉินหูก็รู้สึกถึงเมฆดำได้ในใจ ซูเสี่ยวหลิงก็ดูกังวลเช่นกันแต่นางก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดี คนเดินเท้าไปมาหลังจากทราบราคาแล้วพวกเขาก็โบกมือและส่ายหัวก่อนจะจากไป ซูเสี่ยวหลู่อดไม่ได้ที่จะคิดหาวิธีเมื่อมองไปที่ร้านที่ร้างผู้คนมันก็ทำให้เธอคิดวิธีดีๆได้จริงๆว่ากันว่าไม่ควรตีคนตอนยิ้มตราบใดที่มีคนคนหนึ่งลองชิมและบอกกล่าวต่อก็จะมีคนไม่น้อยที่ไม่สามารถต้านทานความอยากอยากลองได้ ถ้าพวกเขาลองของอร่อยและรู้ว่ามันแตกต่างพวกเขาก็จะต้องอยากซื้อและอยากกินมันมากขึ้น ซูเสี่ยวหลู่จึงกล่าวว่าท่านพ่อท่านแม่ท่านลุงและท่านป้าไม่ต้องกังวลไปนะเจ้ากะ ข้ามีความคิดดีๆแล้ว ทันทีที่ซูเสี่ยวหลู่พูดความสนใจของทุกคนก็ตกมาอยู่ที่ตัวเธอ เสี่ยวหลู่ เจ้ามีอะไรดีๆหรือ บอกลุงเร็วเข้า เฉินหูถามอย่างกังวลใจ ซูซานหลังยังกล่าวเสริมอีกว่า สี่เมย เจ้ามีความคิดอะไรดีๆหรือ ซูเสี่ยวหลิงมองไปที่ซูเสี่ยวหลู่และยิ้ม ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มและพูดว่าที่ทุกคนไม่ต้องการซื้อก็เพราะพวกเขายังไม่ได้ลองชิมอย่างไรเล่าเจ้าคะ แต่ถ้าไม่ลองแล้วพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่ากะหล่ำปลีโดงและผักโดงของเรานั้นอร่อยมาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ซื้อกินแต่ความคิดของข้าก็คือให้พวกเราเดินไปตามถนนและทักทายทุกคนที่ผ่านไปมา พวกเราเชิญชวนให้พวกเขาลองชิมโดยไม่เสียเงิน โดยบอกแก่พวกเขาว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เมื่อฟังความคิดของซูเสี่ยวหลู่แล้วซูซานหลางก็รู้สึกว่าวิธีนี้เป็นไปได้ นางเฉียนพูดอย่างเป็นกังวลว่าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าหากพวกเขาไม่เต็มใจซื้อหลังจากที่ชิมแล้วล่ะ ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มและกล่าวว่าไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะ ความอยากอาหารของทุกคนนั้นแตกต่างกันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบกินมันแต่ก็จะต้องมีคนที่ชอบมันอยู่แน่ พวกเราแค่ต้องรอให้เจอคนที่ชอบเจ้ากะ ทุกคนมีความชอบเป็นของตัวเองถ้ามีคนชอบก็จะต้องมีคนไม่ชอบอาหารอร่อยเพียงใดก็ย่อมมีคนไม่ชอบ แต่ถึงจะแย่เพียงใดก็ยังมีคนที่ชอบเช่นกัน ท่านพ่อท่านแม่ท่านลุงหูจือท่านป้าเฉียนข้าคิดว่าเสี่ยวหลู่พูดถูก ซูเสี่ยวหลิงกล่าวอย่างอ่อนโยนยิ่งนางคิดถึงสิ่งที่ซูเสี่ยวหลู่พูดมากเท่าใดก็ยิ่งฟังดูสมเหตุสมผลมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากสักเพียงใดก็ต้องเดินต่อไปไม่มีใครรู้ว่าจะต้องเจอหนทางข้างหน้าแบบใดแต่ก็จะไม่มีวันรู้ถ้าหากไม่ได้ลองเดินไปด้วยตนเอง เฉินหูและนางเฉียนเงียบลง ซูซานหลางก็ครุ่นคิดเช่นกัน นางเจ้ามองไปที่ซูเสี่ยวหลู่อย่างอ่อนโยนและพูดว่าแต่พวกเราจะเชิญชวนพวกเขาอย่างอบอุ่นได้อย่างไร นั่นเป็นปัญหาที่รู้สึกไม่ง่ายเลยที่จะทำ ซูเสี่ยวหลู่ตบหน้าอกของเธอและเงยหน้าขึ้นอย่างมั่นใจง่ายมากเจ้ากะท่านดูข้านะบุรุษทักทายบุรุษสตรีทักทายสตรี ส่วนข้ายังเด็กอยู่ข้าสามารถเลือกได้อย่างอิสระ หลังจากพูดเช่นนั้นซูเสี่ยวหลู่ก็อาสาเดินออกจากร้านสายตาจับจ้องไปที่หญิงสาวที่เดินตรงมาทางเธอเธอยิ้มและตะโกนว่าพี่สาวคนสวยมาลองชิมกะหล่ำปลีโดงและผักโดงของข้าดูสิเจ้ากะมีรสเปรี้ยวเผ็ดและสดชื่นอร่อยมากเลยล่ะเจ้ากะลองชิมโดยไม่คิดเงินนะเจ้าคะถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเจ้ากะแต่ถ้าหากท่านชอบก็ซื้อกลับบ้านได้นะเจ้าคะไม่ว่าจะกินคู่กับกับข้าวหรือทำซุปก็ล้วนอร่อยเจ้ากะ กะหล่ำปลีโดงและผักโดงของครอบครัวข้าทำจากผักที่ดีที่สุด เครื่องปรุงก็สะอาดและดีที่สุดเช่นกัน พี่สาวคนสวยมาลองชิมดูนะเจ้ากะ รอยยิ้มและเสียงของซูเสี่ยวหลู่นั้นไพเราะสีหน้าที่เย็นชาของหญิงสาวเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มขณะที่นางมองไปที่ร้านค้าของซูเสี่ยวหลู่ นางถามว่าสาวน้อยชิมโดยไม่คิดเงินจริงๆหรือ อย่าบอกนะว่าถ้านางชิมแล้วจะออกจากร้านไปไม่ได้ถ้าหากไม่ได้ซื้อ นางคิด ซูเสี่ยวหลู่พยักหน้าอย่างหนักแน่นและพูดว่าเป็นเรื่องจริงเจ้ากะเราทุกคนเป็นคนบ้านนอก พวกเราจะไม่บังคับท่านให้ต้องซื้อหรอกเจ้ากะหากท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ ไม่เลวข้าจะลองชิมดู หญิงผู้นั้นเห็นว่าซูเสี่ยวหลู่กระตือรือร้นเพียงใด นางจึงเอ่ยปฏิเสธไม่ลง จึงทำได้แต่เดินตามไป ซูซานหลางและคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงไปแล้ว เมื่อเห็นหญิงผู้นั้นเดินเข้ามาพวกเขาก็ไม่รู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร ซูเสี่ยวหลิงเป็นคนแรกที่ตอบสนองนางเดินไปข้างหน้าทันทีและหยิบไม้เล็กๆที่นางเตรียมไว้ออกมา นางยิ้มและยื่นให้หญิงคนนั้นพี่สาวใช้ไม้นี้เพื่อลองชิมนะเจ้ากะ พวกข้าจะไม่ใช้ไม้นี้อีกหลังจากที่ท่านใช้แล้ว จึงสะอาดมากท่านวางใจได้เจ้ากะ นางเจ้าก็กลับมามีสติและรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อช่วยเหลือด้วยรอยยิ้ม ผู้หญิงคนนั้นฟังคำอธิบายของซูเสี่ยวหลิงจึงอารมณ์ดีและจิ้มกะหล่ำปลีรสเผ็ดเพื่อลองชิมมัน ดวงตาของนางเปล่งประกายเมื่อได้ลองชิม อร่อย กะหล่ำปลีนั้นสดมากอีกทั้งยังรสชาติหวานเผ็ดและกรุบกรอบอีกด้วย นางจึงเริ่มชิมหัวกระหล่ำปลีอีกครั้งมันทั้งกรอบและเปรี้ยวอีกทั้งกะหล่ำปลีโดงก็สดชื่นความเค็มกำลังพอดี ผักดงที่นางได้ชิมฟรีนั้นอร่อยแต่นางก็ยังรู้สึกว่ายังไม่อิ่มแต่ถ้านางอยากกินมากกว่านี้ นางก็ต้องซื้อมัน นางมองไปยังถังขนาดใหญ่ที่ปิดด้วยผ้าขาวแล้วถามว่าสิ่งที่เจ้ามีข้างในรสชาติเหมือนกับที่วางอยู่ข้างนอกหรือไม่ เมื่อนางเจ้าได้ยินเช่นนี้นางก็รู้ว่าลูกค้าชอบมัน นางยิ้มและกล่าวว่ามันเหมือนกันเจ้ากะหากท่านกลัวว่ารสชาติจะไม่เหมือนกัน ข้าจะเปิดมันและตัดบางส่วนให้ท่านลองชิมดูนะเจ้ากะ เมื่อหญิงคนนั้นได้ยินว่านางสามารถลองชิมอีกครั้งได้ นางก็พยักหน้าได้ข้าจะลองชิมอีกครั้งเพื่อดูว่ารสชาติมันเหมือนเดิมหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นข้าจะซื้อกลับไปกิน ได้เจ้ากะ ทุกคนต่างก็มีความสุขมากที่ได้ตกลงทำการค้าครั้งแรก นางเจ้าล้างมือในอ่างข้างๆแล้วเริ่มหยิบบางส่วนจากในถังใบใหญ่แล้วหั่นให้หญิงผู้นั้นได้ลอง ในอีกด้านหนึ่งซูเสี่ยวหลู่กำลังเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าคนที่สี่แล้ว ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม แปลโดยสรรหามาฟังร่วมกับอยากจะเล่า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะ พี่ใหญ่ท่านมาลองชิมผักโดงและกะหล่ำปลีโดงของข้าดูนะเจ้ากะชิมฟรีไม่คิดเงินเจ้ากะ หากท่านไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องซื้อกลับไป แต่ถ้าท่านชอบก็ซื้อกลับไปข้ารับรองว่ามันอร่อยมากเลยล่ะเจ้ากะ กะหล่ำปลีโดงและผักโดงของข้า พวกมันเข้ากันได้ดีกับสุราและทำอาหารจานเย็นก็ได้หรือจะเอาไปตุ๋นกับเนื้อสัตว์ก็เข้ากันมากเช่นกันเจ้ากะ ขณะที่ซูเสี่ยวหลู่พูดเธอก็กำลังน้ำลายไหล ขณะที่ชายคนนั้นเฝ้าดูและฟังเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังร้านค้าเผงลอย และอยากจะลองชิมดู ไม่ได้เสียเงินอยู่แล้ว และแล้วแขกคนที่สองก็มาถึง หญิงผู้นั้นได้ผักดงทั้งสองชนิดและจ่ายเงินด้วยรอยยิ้มมันใช้ตุ๋นกับเต้าหู้ได้ใช่หรือไม่ข้าจะลองดูหากอร่อยคราวหน้าข้าจะมาซื้ออีก